สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ
ไอ้ขี้
ชมรมคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ คือว่า ไม่มีอะไรทำจะมาทำยำทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกของเราที่ล้างมือมาแล้วนะครับน้องๆต้องล้างมือด้วยนะครับ แล้วก็ใช้หัวหอมหอมใหญ่นะครับไม่ใช่หอมเล็ก เราจะมาซอยหอมกันนะครับ การซอยหอมนั้นไม่ยากนะครับน้องๆแค่น้องๆมีมีดกับมือแค่นั้นแต่อย่าโดนมือนะครับเดี๋ยวน้องๆจะกินไม่ได้
ตามมา
ในอันดับแรกที่น้องซอยหอมน้องๆจะร้องไห้นิดนึงนะครับน้องจะซึ้ง อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้พี่ก็ร้องไห้ไปแล้วนะครับ
แท็กไอ้ดิไป ไอ้ปอมแท็ก
นี่แหละครับวิธีการอาหารจะภูมิใจครับน้องๆจะร้องไห้หน่อยๆ
กับเพจแฟนมึง
นี่คือ หมูยอนะครับที่เตรียมลวกไว้แล้วลวกไว้แล้วนะครับน้องๆพี่ไม่แน่ใจว่าลวกหรือยัง ลวกไปแล้วครับ อร่อยดีเหมือนกันหมูยอ น้องๆเตรียมก็คืออันดับแรก
อันนี้ลวกยังครับ
มะเขือเทศ
ลวกยังครับ
กับหนึ่ง
ลวกยังครับ
หอมหัวใหญ่ลวกแล้วลวกหมดแล้วนะครับน้องๆโอ้
ไหนลองชิมให้ดู
ชิมไม่ได้นะครับน้องๆเป็นของรวมแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือ
มะม่วงครับ
ยำนะครับน้องๆขาดไม่ได้คือมะนาว
เฮ้ยอย่าให้เขาเห็นมะนาวขวด
อะไรคือมะนาว
อะไร
คือ
อะไรก็ได้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะใช้อะไรดีนะครับสองอันนี้มะนาวจริงมะนาวปลอมและอันนี้คือน้ำปลาเวลาเราน้อยนะครับเราต้องรีบทำน้ำปลา
น้ำปลาที่
ไอ้คนหล่อเฮ้ย
นี่ไงผักชี
เฮ้ยมีน้ำตาเฮ้ย
น้ำตาลครับน้องๆน้ำตาลครับ
หน้าผมต้องผสมกับน้ำร้อนไม่ไหวแล้ว
น้ำตาลเวลาน้องๆทำน้องๆต้องผสมกับน้ำร้อนนะครับแล้วไปแช่ตู้เย็นอีกทีนึงนะครับ
มีน ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่จับผิดผักชีต้นหอมนะครับ
พอ
ลวกไปแล้ว
มีส่วนร่วม
ลวกทำไมไอ้บ้า อันนี้คือแตงกวานี่คือของแก้มนะครับเราจะไม่ได้ใส่ในยำของแอม
ของแก้ขัด
เพื่อนๆบอกของแอมไม่เป็นไรของแก้มกับของแอมคล้ายๆกันนี่ผู้กำกับ
ผมไม่สนใจกูเลย
รายการ นี่คือ วิธีการทำอันดับแรก
ทุกคนลองกินยำให้หมดเลย
อันนี้คือน้ำเชื่อมที่พี่บอกไว้ว่าเอาผสมกับน้ำร้อนน้ำตาลและน้ำร้อนผสมกันจะได้น้ำอย่างนี้นะครับ การกรรมวิธีการทำยากไหมครับ
ทำน้ำยำแล้วก็ละลายน้ำตาลลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็มะนาวบีบ ปอบีบมะนาวลงไป
บีบมะนาวลงไป
อ่านแล้วอ่านแล้วไม่ดู
ละลายเร็วๆด่วน
ผู้กำกับบอกให้บีบมะนาวครับแต่ถ้วยหนีครับ บีบมะนาวลงไป ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับ
หั่นพริกใส่ลงไป
หั่นพริกใส่ลงไปหน้าที่หั่นไป
ไปถ่ายรูปให้หน่อย
คือเราเตรียมวุ้นเส้นนะครับน้องๆพี่ลืมบอกไปว่าการทำยำวุ้นเส้นนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นนะครับ ซึ่งที่ลวกนั้นลวกแล้วนี่ถ้าน้องๆเป็นคนลวกวุ้นเส้นน้องๆต้องมีกล้ามหน่อยๆนะครับ
ลวกนานเกิน
เราจะมาชิมวุ้นเส้นกัน
ว่าตาย
เด็ดได้หอมครับน้อง
เทน้ำยำลงไป เทลงไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าน้ำยำเอาลงไปเลยลูกพริกลงไปเลย
นี่คือน้ำยำ
เอาพริกใส่ก่อน
เอาผักลงไปเอาผักลงไปเร็วลูก
ผักลงไป
ยำเลยโรย
พริกน้อยไปไหมเนี่ยพริกน้อยไปป่ะ
เทลงไปเลย
น้องดูตอนใส่ผักนะครับ
เอาไปเลย
ใส่ไปเลยใส่หมดเลย
หมูยอด้วยลูก
ใส่หมูยอด้วยใส่หมูยอใส่หมดเลย
เขายังไม่ต้องมักเลยนะ
ของผักชียังไม่ต้องนะลูก
ของผักชียังไม่ต้องใส่นะ ผู้กำกับบอก มันมีน้ำด้วยมีน้ำด้วยไม่เป็นไร
เอาน้ำยำลงไปเอาน้ำปลาใส่
นี่คือหมูยอ ก็คือ เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งว่าถ้าน้องๆใส่หมูยอแล้วห้ามใส่หมดถ้วย เพราะว่า
ที่จะกิน
จะไม่เหลือกิน นะถ้าน้องใส่หมดก็ไม่เหลือกิน เหลือกิน อร่อยดี น้องอยู่นี้นะครับ
น้ำยำเทใส่เลยลูก
เราจะเอาน้ำยำเทใส่พริกน้อยไปไหม
เกิน10 บาทแล้วนะ
เอาน้ำยำที่น้องเห็นทำตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไป
ทีม
ไปเอาหม้อไปล้าง หม้อไปล้าง
เสร็จแล้วครับกินแล้ว
เอา ใส่น้ำปลา
ทัพพีหนึ่งทัพพีใส่น้ำปลาลงไป
Somehow
แล้วนะ
ใส่เลย
จะใส่น้ำปลา
Friendship
คลุกแล้วชิม
ลุกแล้วชิมขี้แตกอีกแล้ว
โอ้ถ้ากวนพี่เขาไม่เหมาะเจาะเลย
นี่คือที่สำหรับคนไม่ดีครับ
นี่
ครูช่วยถูกเลยถูกต้อง คนให้เข้ากันให้ได้
ผู้กำกับ
เฮ้ยรอกินเนี่ย
ผู้กำกับไม่ถูกใจนะครับ
หอมผักชีใส่ไปครึ่งหนึ่งลูก
หอมผักชีใส่ครึ่งหนึ่งครับ
ที่เหลือไว้แต่งหน้า
ที่เหลือไว้แต่งหน้า บ้าเหรอไม่ใช่ไปเด็กแคร์
ทำไมล่ะ
แต่งหน้า
ทำไมล่ะ
ทำหน้าไม่ใช่รัน
ทำหน้าไม่ใช่ลังเว
อะไรวะ
น้องตรงไป คือน้องๆอาจจะเห็นว่าไร้สาระเล็กน้อยนะครับแต่ช่วงในเวลาการทำนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเราก็ต้องคุยกันเรื่อยๆเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาดูใหม่
Please do not expect me to wrap it up and keep it there. The observation I'm doing could easily be understood. A cynical demeanor, but one of us misread. What do you know? It happened again. A friend is not a means you utilize to get somewhere. Somehow didn't notice friendship is an end. What do you know? It happened again.
เนี่ยนี่มัน ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเพิ่งถ่ายก่อน รอแฟนด้วย หล่อไหม หล่อไหม
How come no one told me all throughout history the loneliest people were the ones who always spoke the truth, the ones who made a difference?